ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ขึ้นไพ่เศรษฐีมาเลยนะคะ การเงินค่อนข้างดี คุณมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภมีโอกาสได้เงินก้อน ใครที่รอเงินรองาน มีโอกาสได้เงิน มีโอกาสได้งาน ช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนนะคะ กับงานพอสมควรนะคะ อาจจะเหนื่อยจะหนัก แต่สิ่งที่คุณทำนะคะ จะออกดอกออกผลแล้วก็ได้ผลกำไรกลับคืนมาค่อนข้างดี ช่วงนี้คุณมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องคิดหนักนะคะ มีเรื่องกังวลนะคะ ไม่พอใจในสิ่งที่มีนะคะ ตอนนี้นะคะ อยากได้เงินนะคะ มีเงินอยู่นะคะ แต่อยากได้เงินเพิ่มนะคะ ในช่วงนี้คุณมีเรื่องกังวล มีเรื่องไม่สบายใจ คิดเยอะเรื่องเงินนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีเรื่องมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ หลาย ๆ คนคิดถึงบ้าน อยากเดินทางกลับบ้าน บางคนอยากจะซื้อบ้านนะคะ มีโอกาสที่จะได้ซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัยนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ แล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีเขียว สีเขียว สีเหลือง สีแดง ให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 171 นะคะ แล้วก็ 10 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ